สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aerogram ในวิดีโอแนะนำสั้นๆ นี้ เราจะพาคุณเรียนรู้เครื่องมือพื้นฐาน เพื่อเริ่มต้นสร้าง AI Workflow แรกของคุณได้อย่างง่ายดาย เมื่อคุณเปิดโปรเจกต์ใหม่ คุณจะเห็นพื้นที่บอร์ดว่างเปล่า นี่คือพื้นที่สร้างสรรค์ของคุณ ที่ไอเดียทั้งหมดจะถูกนำมาสร้างเป็นผลงานจริง ลองมาดูแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างกันครับ ที่นี่คือชุดเครื่องมือหลักของคุณ มีทั้งการ์ดข้อความ ภาพ และวิดีโอสำหรับสร้างคอนเทนต์ด้วย AI การ์ดเอกสาร เช่น ชีตและ PDF ให้คุณสามารถนำเข้าข้อมูลของตัวเอง คุณยังสามารถใช้การ์ด Section และคอมเมนต์เพื่อจัดระเบียบโปรเจกต์และทำงานร่วมกับทีมได้สะดวกยิ่งขึ้น เรามาเริ่มต้นกัน โดยเริ่มจากลากการ์ดข้อความขึ้นมาวางบนบอร์ด คุณสามารถเลือกโมเดล AI ได้หลากหลาย เช่น GPT Claude หรือ Gemini คุณสามารถเลือกโมเดลได้ตามใจชอบ แล้วลองพิมพ์คำสั่งง่ายๆ เข้าไปในการ์ด คำสั่งของเราคือ ให้ AI เขียน prompt แบบละเอียดสำหรับใช้สร้างภาพ กดปุ่ม Run เพื่อให้ AI ทำงานตามคำสั่ง รอ AI ประมวลผลสักครู่ และนี่คือผลลัพธ์ เราได้ prompt ที่พร้อมสำหรับการสร้างภาพ ต่อไปเรามาสร้างภาพกัน ให้คุณลากการ์ดภาพขึ้นมาวางบนบอร์ด เช่นเดียวกับการ์ดข้อความ คุณสามารถเลือกโมเดลสร้างภาพได้หลายแบบ เมื่อคลิกที่การ์ดภาพ ตัวเลือกต่างๆ จะปรากฏขึ้นทางด้านขวา คุณสามารถตั้งค่าตัวเลือกต่างๆ ได้ เช่น อัตราส่วนภาพ aspect ratio seed และการตั้งค่าอื่นๆ ของโมเดล ให้เราเลือกอัตราส่วนเป็น 16 ต่อ 9 คุณสามารถพิมพ์ prompt ลงในการ์ดภาพ หรือคัดลอกจากการ์ดก่อนหน้า แต่ครั้งนี้เราจะลองเชื่อมการ์ดเข้าหากันดูครับ ให้ลากเส้นเชื่อมจากผลลัพธ์ของการ์ดข้อความไปยัง input ของการ์ดภาพ prompt ที่เราสร้างไว้จากการ์ดข้อความจะถูกนำมาใช้ในการสร้างภาพโดยอัตโนมัติ จากนั้นคลิก Run อีกครั้ง และภาพที่มีความละเอียดสูงก็ถูกสร้างขึ้นได้ภายใน 2 ขั้นตอน จะเห็นได้ว่าจากคำสั่งสั้นๆ ของเรา สามารถสร้างภาพที่มีรายละเอียดได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ทีนี้เรามาต่อยอดกันต่อด้วยการเพิ่มการ์ดวิดีโอเข้าไป ครั้งนี้เราจะใช้ภาพที่เพิ่งสร้างขึ้นเป็นจุดเริ่มต้น ลากภาพเข้าไปใส่ในการ์ดวิดีโอ แล้วพิมพ์คำสั่งง่ายๆว่า ให้ภาพเคลื่อนไหวเข้าไป เลือกโมเดลที่ต้องการ แล้วคลิก Run อีกครั้ง รอสักครู่ให้ AI ประมวลผลคำสั่ง และสร้างวิดีโอ และนี่คือผลลัพธ์ของเรา เป็นวิดีโอสั้นๆ ที่เกิดจากภาพนิ่ง เห็นไหมครับ
เพียงไม่กี่ขั้นตอน เราเริ่มจากไอเดีย เป็น prompt เป็นภาพ และสุดท้ายเป็นวิดีโอ และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของ Aerogram ที่ให้คุณเชื่อมต่อเครื่องมือ AI แบบภาพรวมได้อย่างง่ายดายและทรงพลัง